ใครที่ลงทะเบียนคนละครึ่ง plus เมื่อวานไม่ทันนะคะ ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะว่ารัฐบาลเตรียมจะเปิดเฟส 2 เดือนมกราคมนี้ค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจ โดยพิจารณาแผนงานภายใต้นโยบาย Quick Big Win ของกระทรวงพลังงานนะคะ ซึ่งก็จะนำไปสู่การลดค่าครองชีพให้กับประชาชน การสร้างรายได้ให้ชุมชน แล้วก็เตรียมความพร้อมด้านพลังงานให้กับอุตสาหกรรมเป้าหมายที่จะมาลงทุนในประเทศไทย ที่ประชุมก็ได้มีการรายงานผลความคืบหน้าการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่ง plus วันแรก ซึ่งประชาชนลงทะเบียนครบจำนวน 20 ล้านสิทธิ์แล้ว รัฐบาลก็เตรียมจะขยายโครงการคนละครึ่ง plus ในเฟส 2 เดือนมกราคม 2569 นี้นะคะ ส่วนประชาชนที่ลงทะเบียนได้แล้วได้รับข้อความให้รอผลการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือ SMS รอผลก่อนภายใน 3 วันนะคะ ทางด้านธนาคารกรุงไทยก็ยืนยันค่ะว่าจะไม่เสียสิทธิ์อย่างแน่นอน ทั้งนี้ประชาชนยังสามารถตรวจสอบสิทธิ์คงเหลือจากหน้าเว็บไซต์คนละครึ่งพลัสได้นะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ใหม่ ในวันนี้วันที่ 21 ตุลาคม เนื่องจากอาจจะมีสิทธิ์เหลือจากขั้นตอนการตรวจสอบการลงทะเบียนค่ะ ทางด้านกระทรวงพาณิชย์เองก็ได้มีการจัดมหกรรมรวมพลังห้างท้องถิ่นลดยิ่งใหญ่ไทยช่วยไทยระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายน ซึ่งก็สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus ได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ทางคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ก็มีมติปรับลดราคาน้ำมันดีเซล 50 สตางค์ต่อลิตร แล้วก็เบนซินอีก 30 สตางค์ต่อลิตร มีผลตั้งแต่วันนี้วันที่ 21 ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ ขณะที่แนวทางการส่งเสริมด้านการค้ากับสหรัฐอเมริกา ที่หอการค้าอเมริกันในประเทศไทย ได้มีการนำคณะเข้าหารือกับนายกรัฐมนตรี ซึ่งหอการค้าก็พร้อมที่จะสนับสนุนรัฐบาลค่ะ แล้วก็ผู้ประกอบการไทย พัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่ โดยนายกอนุทินก็ยืนยันว่าจะผลักดันเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน แล้วก็ลดความซับซ้อนในกฎระเบียบต่างๆ เพื่อดึงดูดการลงทุนจากสหรัฐอเมริกาค่ะ